สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พอดีว่าผมก็มาเปิดเล่นๆนะใน ไอ ดี บากินะครับทุกคนได้อพอลโลผมไม่แน่ใจว่าเป็นคู่เทพหรือเปล่าไม่ใช่ด้วย โอ้โห คู่กากปะเนี่ยว่องไวไฟเหรอ โอ้ย ได้อยู่นะ โอ้ย ทำเป็นเล่น เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะ เพิ่มต้านทักษะ เพิ่มความเร็วโจมตี เอ้ย มันก็แอบได้อยู่นะ ไปไปต่อเลย เผื่อได้อีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแลกอันนี้ก่อน อ๋อ แลกหมดแล้ว โอเค ไป ตูม เออ ลั่นทุ่งผักบุ้งไฟเหลือง ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั้นในตัวนี้เดี๋ยว ปั้นมารีวิวดีกว่า ไปทุกคน ลุย แล้วผมก็ได้ไปปั้นอพอลโลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บวกกับที่ โยกเกียร์ด้วยนะ ก็โยกเกียร์โดนแน่นอนมาให้ด้วยนะครับ ซึ่ง skill แรกของเขาเนี่ยก็คือจะเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มต้านทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถ skill buff เนี่ยผมมองว่ากลางๆนะครับ มันไม่ได้แบบว่า buff แบบพวกหลบ skill เยอะๆ หรือว่ามี อมตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อย่างเงี้ย buff ก็ไม่ได้แย่ครับ ก็กลางๆก็โอเคครับ ใช้ได้ ต่อไปครับ เอ่อ skill damage นะครับ skill นี้โคตรแรงนะครับ อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเร็วเคลื่อนที่ศัตรู แล้วก็ลดหลบทักษะศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนั่นเองนะครับ ผมบอกเลยว่า skill นี้นี้แจ่มๆนะครับ แต่ว่าที่ผมยังไม่ตัดสินใจขึ้น เก้า ดาว เพราะว่า อยากจะลองดูก่อนนะครับว่า อพอลโล เนี่ยมันใช้งานดีขนาดไหนนะ ไป ขอลองด่านนี้ก่อน คิดว่านี่ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุด้วย เอ้ย ผมเอาอัปเกรดธาตุไปใส่ให้รีวายปะ ช่องกลางเออลืมดูเลยว่ามีอัปเกรดธาตุหรือเปล่า ใส่ให้รีวาย เออเดี๋ยวถ้ามันดี เดี๋ยวผมเอาอัปเกรดธาตุให้ละกัน นะครับ ตอนนี้คือที่ผมใส่เกียร์แบบนี้ คือ ตอนเดือนนี้มันมีเดือนเอ่อ ลดแร่เนาะ แล้วก็บวกกับที่อพอลโลมันแร่น้อยด้วยนะครับ เนี่ย แร่ก็ขนาดลดแร่แค่จุดเดียวนะครับ ถึงห้าร้อยเลยนะครับ ยิงโป้ง เดี๋ยวนะ ให้มันยิงสองรอบอะ แต่ไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุนะ เดี๋ยวผมขอดูอีกรอบสิ ทำไมมันยิงสองรอบวะ ไม่ได้มีตัว reset skill ด้วยนะ แสดงว่าเข้าตำแหน่งแล้วมันยิงหนึ่งรอบเหรอ เดี๋ยวผมขอลองปล่อยก่อนดิ cooldown skill อยู่ที่เท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย โป้ง ไหวสิ อ๋อ ผมรู้ละ ไอ้ skill อ๋อ ผมลืม ลืมเลยเกียร์ผมมันเป็น อ่า อัตรา เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ มันมีเบิ้ลทักษะด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหม เกียร์ผมลืม นี่ไง อัตราใช้ทักษะอีกครั้ง เออ ก็ว่าอยู่นะครับ ระยะโจมตีอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ผมมองว่าก็ใกล้นิดนึงนะครับ เวลาเราทักษะ สิบสอง กับ เก้า วินะครับ มี buff หน้าป้อมนะ เราลองไปดูกันใน พี วี พี มากดีกว่านะครับ ไป ตีเลย มาลุย ตอนนี้ผมถอดตัวการบินแล้วใส่ตัวนี้แทนนะครับ เป็นยังไงไม่รู้ ใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ buff หน้าป้อมหรือ buff ตำแหน่งวะ เออแต่ปกติตัวรองไม่ค่อยมี buff หน้าป้อมนี่ ใช่ปะเฮ้ย แต่ buff สองรอบ เดี๋ยวผมลองไป stage หลักอีกรอบดิ <laughs> นี่ก็เพิ่งมาลองกับทุกคนนะ เพราะว่าเพิ่งเปิดได้เมื่อตะกี้นี้เลยนะครับ No item เลยแล้วกัน แล้วก็เป็นรอบสังหารนะ รอบนี้ แอบเสียดายความสามารถที่เป็นรอบสังหารอยู่ น่าจะเป็นพวกเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หรือไม่ก็หยุดห้าวิอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมยังไม่ได้ลองไอ้ล่าสังหาร plus อะใช่ไหม คู่เทพมันเป็นล่าสังหาร plus ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตึงขนาดไหน ป้อมก็จะแตก เรียบร้อย โหนี่ขนาดใส่เกียร์ขนาดนี้เนี่ย มันหลบเยอะมากนะทุกคน แต่ว่าเรื่องแรกกันมากับแร่ที่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวขอไปลองใหม่อีกรอบนะทุกคน โอ้โห ยิงธนูโคตรเท่อะ อ๋อไม่บัฟหน้าป้อม โอเคไม่บัฟหน้าป้อม เพราะปกติตัวตัวที่แบบไม่ใช่คู่เทพมันจะไม่บัฟหน้าป้อมนะ โห ไม่ออก skill เลยแฮะ โอเค สรุปแล้วไม่ buff นะป้อม เออแต่ตัวแอบแบบ <laughs> skill มันแคบไปนิดนะผมว่า ถ้ามันแบบว่ายิงขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันข้ามหลังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ กว้างกว่านี้อาจจะดีกว่านี้ แต่อันนี้มันแคบไปหน่อย จากที่รีวิวนะผมมองว่าแบบ ดูดิใส่เกียร์ขนาดนี้รู้สึกว่าตายง่ายนะ เห็นชัดเจนเลยว่าแบบยังไม่ทันไล่เลยก็ตายแล้ว คือถ้าทีมรอบข้างไม่โหดขนาดนี้นี่น่าจะเหลืองอยู่นะครับ เนี่ยยืนเท่าเลมเลยอะ เฮ้ยแต่มันยิงตายอยู่นะ แต่แอบแคบไปนิด อยากให้มันกว้างกว่านี้ ยิงโป้ง แต่ไม่มีอัปเกรดท่าด้วยแหละ มันเลยยิงไม่แบบทีเดียวไม่ค่อยหาย ยิงโป้ง เพราะความเร็วโจมตีก็ดีนะ เพราะว่ามันทำให้เรา เอ่อ เขาเรียกว่าไง เอ่อ ออก skill ได้ แต่ไม่ใช่แบบว่าออก skill ไวขึ้นนะ หมายถึงแบบ พอตีเร็วใช่ไหม เอ่อ จะพูดยังไงดีวะ <laughs> ถ้าใครมีกระปะน่าจะใช้ combo กับตัวนี้ดี แต่ว่าถ้าไม่มีอย่างเงี้ย สมมติว่าเวลามันตีปกติก็จะตีไวขึ้น แล้วก็ เวลาใช้ skill ต่อกันมันก็จะ ต่อกันได้ดียิ่งขึ้น เออแต่ที่ผมพูดอธิบายไม่ถูกอ่ะ เออถ้าใช้กับกระปะน่าจะดูดีอยู่ แต่ว่ามีตัวบินดุผมอาจจะ กันไม่อยู่ไม่ได้ใส่กันบิน ไป แต่สำหรับพอลโลถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ๆอ๋อก็ปั้นมาเป็น damage ได้นะ แต่ความบางนี่ของแท้เลย ให้เลย คือดูเลมดิ เลมไม่ไม่แตกนะ แต่เลมอาจจะเป็นเก้าดาวแม็กด้วยแหละ แต่ ความเห็นได้ชัดเลยคือแบบว่าตัวนี้มันค่อนข้างเปราะ โดน skill ง่าย เออเดี๋ยวพวกนี้ตามมาแล้วเลมยังอยู่นะ ยิงโป้ง โอ้โห อื้อหือ ไม่ใช่ตัวแบกว่ะ อันเนี้ย damage มันเขียนมาเยอะก็จริง แต่พอมา test จริงผมว่าไม่ได้แบบว้าวอย่างที่คิดนะ ผมว่าไอ้ตัวน่าสนใจน่าจะเป็นไอ้ คู่เทพอะไอ้อะไรนะ ไอ้ธาตุไฟอีกตัวไม่ใช่ตัวเนี้ย ตัวนี้มันแคบไปหน่อยเว้ย skill มันอะ โอ้แต่ละตาที่ผมเจอดีโคตรตึงเลยอะ เรียบร้อย อย่างนี้เลยเรียบร้อยเหลืองจัด ไหนยิงดิยิงดิเพื่อน ผมใส่รีวายไปด้วยเนี่ย อาพอลโลโอ้โหเหลือง เหลืองเลยเหลืองเลยดีไม่ทำเก้าดาวเหลืองเหลือง โอ้โห หรือว่าผมใช้งานไม่ถูกวิธีวะ <laughs> คือ คือหลังจากที่เห็นหลักๆเลยนะคือแบบว่า แอบเหลืองไปนิดนึงนะครับ สำหรับทีมผมที่มันรอบข้างมันตึงอยู่แล้วอะนะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบต้องการตัวแบบแบกๆมากกว่าตัวที่แบบ กลางๆอะ ดูดิ ร่วงเป็นใบไม้ร่วงอะ โอ้โหแล้วทีมเขาอะโอ้โห กูแตกงี้โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห หนักหนัก หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แนะนำเลยครับว่า อย่าไปปั้นตามกันนะ <laughs> แต่ถ้าใครไม่มีก็ปั้นมาใช้ได้นะถ้ามีกระปะก็อาจจะวักกระปะให้ได้ครับตีเร็ว ไอ้นี้น่าสนใจครับ มีบาเรียไงแล้วก็เพิ่มแม่นยำทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บัฟหน้าป้อมด้วยนะครับแล้วก็ skill เนี้ย แรงมากนะครับ สี่สิบสี่ เท่าเท่ากันเลยแต่ว่าเป็นลดต้านทักษะแทนแล้วก็มีกระเด็นแถมทะลุอมตะด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจอยู่ เอเจนซี่ฮ่องเต้เนี่ย แต่ว่าตัวอื่นๆผมมองว่ากลางๆนะ นี่ก็เป็นธาตุไม้ว่องไวซึ่งเป็น damage พิษ ระยะยืนก็โอเคสามร้อยห้าสิบ ก็โอเคนะคู่เทพ อันนี้ก็เป็นสายพลังน้ำก็น่าจะเหลือง สร้างความเสียหายไม่ทะลุ อืม เสียดายความสามารถ hyper มันวะ รอบสังหารพัด น่าจะดีก็ได้ใครจะรู้ก็สังหารพัด โหแต่ผมได้อพอลโล่อะ <laughs> โอเคครับทุกคนแต่คลิปนี้เราจะประมาณนี้ถ้าผมเปิดได้เพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาทำคลิปใหม่นะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ